สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเนื้อหาจากเอ่อพระไตรปิฎก โดยเฉพาะอุปวาณสูตรครับ เป็นบทสนทนาที่ตอบคำถามใหญ่ที่มนุษย์เราสงสัยกันมาตลอด ว่าจริง ๆ แล้ว ความทุกข์ที่เราเจอกันอยู่ทุกวันเนี่ยอืมมันมาจากไหนกันแน่ ในพระสูตรนี้มีเรื่องราวที่ท่านพระอุปวาณะไปทูลถามพระพุทธเจ้า เกี่ยวกับความเชื่อสี่แบบที่คนสมัยนั้น คิดว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์นะครับ ท่านอยากจะรู้ว่าตามหลักคำสอนแล้วเนี่ย ความเห็นไหนคือสิ่งที่ถูกต้อง จะได้นำไปบอกต่อได้อย่างมั่นใจ
ใช่ค่ะ พระสูตรนี้ให้มุมมองที่ต้องบอกว่าพลิกความเข้าใจเรื่องสาเหตุของทุกข์ในยุคนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นแก่นสำคัญมากๆ ที่ช่วยให้เราเข้าใจหลักการเรื่องเหตุปัจจัย หรือปฏิจจสมุปบาท ในพุทธศาสนาได้ชัดเจนขึ้นมากๆ โดยเฉพาะในมุมที่เกี่ยวกับความทุกข์โดยตรงเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเฉลยปมนี้ไว้อย่างไร แล้วคำตอบนั้นมันจะมาช่วยให้เรามองความทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไปได้ยังไงบ้าง เรื่องราวเกิดขึ้นที่คุ้นเคยกันดีนะครับ คือที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ท่านพระอุปวาณะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตามปกติ หลังจากถวายบังคมแล้ว ก็นั่งลงณที่ที่เหมาะสม
แล้วท่านก็เอ่อไม่รอช้าค่ะ ทูลถามคำถามที่ท่านคงครุ่นคิดมาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งสะท้อนความใส่ใจในคำสอนอย่างมากเลยค่ะ
คำถามของท่านนี่แหละครับที่น่าสนใจ คือท่านไม่ได้ถามความเห็นส่วนตัว แต่ไปรวบรวมความคิดความเชื่อกระแสหลักของสมณพราหมณ์ในยุคนั้น ที่พยายามอธิบายว่าทุกข์มาจากไหน ซึ่งสรุปได้ สี่ กลุ่มใหญ่ ๆ คือ กลุ่มแรกเลย มองว่าทุกข์ตนทำเอง อัตตกาตัง หรือพูดง่ายๆว่าเราทำตัวเองนะ เป็นผลจากการกระทำในอดีต หรือปัจจุบันของเราเอง
อืม อัตตกาตัง
กลุ่มที่สองตรงข้ามเลย คือเชื่อว่าทุกข์ผู้อื่นทำให้ ปรัมกาตัง อาจจะมองว่าเป็นเพราะเทพเจ้า คนอื่น หรืออำนาจภายนอกบันดาลให้เป็นไป
ค่ะ ปรังกาตัง
กลุ่มที่ สาม ก็แนวผสมผสาน คือ ทุกข์เกิดจากตนทำเองด้วย ผู้อื่นทำให้ด้วย อัตตกาตัญจะ ปรัมกาตัญจะ
อือฮึ
และกลุ่มสุดท้ายนี่ ออกแนวปฏิเสธเหตุผลไปเลย คือเชื่อว่าทุกข์เกิดขึ้นโดยไม่ใช่ตนทำไม่ใช่ผู้อื่นทำอติจจสมุปปนัง คือมันเกิดขึ้นมาเอง ลอยๆ ไม่มีสาเหตุชัดเจน อาจจะมองเป็นเรื่องโชคชะตา ความบังเอิญ หรือไม่มีแบบแผนอะไรเลย
จะเห็นว่าทั้ง สี่ ความเห็นเนี้ยเป็นความพยายามหาแพะนะคะ หรือหาผู้รับผิดชอบต่อความทุกข์ ซึ่งถ้าลองมองดูดีๆอะแนวคิดเหล่านี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในวิธีคิดของคนสมัยนี้ไม่น้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะโทษกรรมเก่าอย่างเดียว โทษคนรอบข้าง โทษสังคม หรือปัดให้เป็นเรื่องดวงเรื่องบังเอิญไป
จริงด้วยครับ และจุดที่น่าชื่นชมในตัวท่านพระอุปวาณะ คือท่านไม่ได้แค่ถามว่าอันไหนถูกนะฮะ แต่กังวลว่าจะตอบคำถามคนอื่นยังไง ให้ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนจริง ๆ ไม่บิดเบือน ไม่ถูกตำหนิว่ากล่าวตู่พระองค์ แสดงถึงความเคารพและต้องการรักษาความถูกต้องของธรรมะไว้อย่างแท้จริงเลยครับ
เป็นความรับผิดชอบที่สำคัญมากค่ะ ทีนี้มาถึงคำตอบของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นจุดคลี่คลายและเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย พระองค์ไม่ได้ทรงเลือกตอบว่าความเห็นที่ หนึ่ง สอง สาม หรือ สี่ ถูกนะคะ แต่ทรงเสนอหลักการใหม่ที่มองข้ามกรอบเดิมๆไปเลย พระองค์ตรัสว่าดูกรอุปวาณะ เรากล่าวทุกข์เป็นของอาศัยเหตุเกิดขึ้น คือทุกข์มันไม่ได้ลอยมาจากไหน แต่มันมีเหตุปัจจัยของมัน
โอ้โห นี่แหละครับจุดเปลี่ยนสำคัญ แทนที่จะไปชี้ว่าใครทำ พระองค์กลับชี้ไปที่กระบวนการว่ามันเกิดขึ้นอย่างไร แล้วเหตุที่ว่านั่นคืออะไรครับ
พระองค์ตรัสต่อไปค่ะว่า ทุกข์อาศัยผัสสะเกิดขึ้น คำว่าผัสสะนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่พระองค์ทรงชี้ให้เห็น
ผัสสะคำนี้ได้ยินบ่อยในทางธรรม แต่ความหมายจริง ๆ คืออะไรครับ
ในทางพุทธศาสนาผัสสะไม่ใช่แค่การแตะต้องทางกายนะคะ แต่หมายถึงการประจวบกันของสามสิ่ง คือ หนึ่ง อายตนะภายใน คือตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจของเรา สอง อายตนะภายนอก ก็คือรูป เสียง กลิ่น รส สิ่งที่สัมผัสทางกายหรือโผฏฐัพพะ และเรื่องราวในใจหรือธรรมารมณ์ที่เข้ามากระทบ และ สาม วิญญาณ คือความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบกันนั้น เช่น การเห็น การได้ยิน การรู้กลิ่น การรู้รส การรู้สัมผัสทางกาย หรือการรู้แจ้งอารมณ์ทางใจ พอสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันปุ๊บ ก็เรียกว่าเกิดผัสสะหรือการรับรู้ขึ้นมาแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนพอตาเราเห็นภาพอะไรบางอย่าง อายตนะใน plus นอก แล้วเกิดการรับรู้ว่า เห็น วิญญาณ จังหวะนั้นคือผัสสะเกิดขึ้นแล้ว
ใช่เลยค่ะ หรือหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือแม้แต่ใจคิดเรื่องอะไรขึ้นมา ก็คือผัสสะทางนั้นๆเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นเหมือนประตูแรกที่เชื่อมเรากับโลกภายนอกและภายในเลยค่ะ
แล้วพอพระองค์ทรงเสนอหลักผัสสะนี้แล้ว พระองค์ทรงชี้แจงหรือหักล้างความเห็นสี่กลุ่มเดิมอย่างไรต่อครับ
พระองค์ทรงอธิบายต่อไปอย่างชัดเจนค่ะว่า ไม่ว่าท่านจะเชื่อตามแนวคิดไหนในสี่กลุ่มนั้นก็ตาม เช่น เชื่อว่าทุกข์ตนทำเอง หรือเชื่อว่าคนอื่นทำให้ หรือเชื่อว่าทั้งสองอย่าง หรือแม้แต่เชื่อว่ามันเกิดขึ้นเอง แบบไม่มีเหตุผลแน่ชัดก็ตาม ทุกข์ในทุกกรณีเหล่านั้นล้วนต้องเกิดขึ้น เพราะอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยทั้งสิ้นค่ะ
หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อทฤษฎีไหน ว่าใครหรืออะไรเป็นต้นเหตุ แต่ถ้าไม่มีผัสสะเกิดขึ้นก่อน ทุกข์ตามทฤษฎีของคุณก็เกิดไม่ได้อย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ และทรงตอกย้ำให้หนักแน่นขึ้นไปอีกด้วยการตรัสว่า เป็นไปไม่ได้เลยอัฏฐานังอนวกาโสนะคะ ที่ใครก็ตามไม่ว่าเขาจะยึดถือความเห็นไหนในสี่อย่างนั้น จะสามารถเสวยทุกข์คือประสบกับความทุกข์ได้ หากเว้นจากผัสสะเสีย คือถ้าไม่มีผัสสะทุกข์ก็เกิดขึ้นไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าใครเป็นคนทำก็ตามค่ะ
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จริง ๆ นะครับเนี่ย คือแทนที่จะไปติดกับดักคำถามว่า ใครผิด หรือต้นเหตุคือใครอะไร ตนเองผู้อื่นโชคชะตา พระองค์กลับดึงความสนใจมาที่ กลไกที่เกิดขึ้นจริงในประสบการณ์ตรงของเรา ซึ่งก็คือทุกทุกชนิดต้องผ่านด่านของผัสสะก่อนเสมอ
ใช่ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนจากการหาจำเลยที่อาจจะหาไม่เจอหรือเถียงกันไม่จบ มาสู่การทำความเข้าใจกระบวนการที่สังเกตได้จริง ว่าความทุกข์มันก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร มันไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นเรื่องของเออจิตวิทยาที่เกิดขึ้นในทุกขณะจิตที่เรารับรู้โลกนะคะ
แต่บางคนอาจจะยังสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าผัสสะที่ไม่ดี เช่นการได้ยินคำด่า หรือเจอเรื่องร้ายๆ มันก็อาจจะเป็นผลมาจากกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ แบบนี้มันก็วนกลับไปที่ความเชื่อว่าทุกตนทำเอง กรรมเก่าอยู่ดีหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนต้องแยกกันมองนิดนึง คือกรรมในอดีตอาจจะมีส่วนทำให้เราต้องมาประสบกับผัสสะที่ไม่น่าพอใจในปัจจุบันก็จริงอยู่ แต่คำสอนในอุปวาณสูตรนี้กำลังชี้ไปที่กระบวนการในปัจจุบันขณะที่ทำให้ความทุกข์ทางใจมันเกิดขึ้นจริงๆนะตอนนั้น คือต่อให้กรรมเก่าส่งผลให้เราเจอเรื่องแย่ๆ ผัสสะที่ไม่ดี แต่ตัวความทุกข์ใจ เช่น ความโกรธ ความเศร้า ความคับแค้นเนี่ย มันจะเกิดหรือไม่เกิด หรือเกิดมากน้อยแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของเราที่มีต่อผัสสะนั้น ซึ่งเริ่มต้นที่ผัสสะ แล้วต่อไปยังเวทนา ความรู้สึก และตัณหา ความอยากไม่อยาก พระพุทธเจ้ากำลังชี้ให้เห็นจุดเชื่อมต่อสำคัญตรงนี้ว่า ทุกทางใจมันเกิดจากกลไกปัจจุบันตรงนี้ ไม่ใช่แค่โทษอดีตอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกรรมเก่าอาจจะจัดฉากให้เราเจออะไร แต่การที่เราจะทุกข์ใจกับฉากนั้นหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับการรับรู้และตอบสนอง ซึ่งก็เริ่มจากผัสสะในปัจจุบันขณะของเราเอง
เราสามารถเข้าไปทำงานกับจิตใจตัวเองได้
แล้วผัสสะมันไปเชื่อมโยงกับหลักธรรมอื่น ๆ ที่อธิบายเรื่องทุกข์ อย่างปฏิจจสมุปบาทได้ยังไงครับ
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ ผัสสะเป็นองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งในวงจรปฏิจจสมุปบาท ซึ่งอธิบายกระบวนการเกิดทุกข์อย่างเป็นระบบเลยนะคะ ตามหลักคือ เพราะมีผัสสะ contact เป็นปัจจัย จึงมีเวทนา feeling สุข ทุกข์หรือเฉยๆ เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา craving คืออยากได้อยากเป็นอยากหนี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน clinging grasping ความยึดมั่นถือมั่น และกระบวนการนี้ก็ดำเนินต่อไป จนนำไปสู่ความทุกข์ทั้งมวลในที่สุดค่ะ อาจจะเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์นะคะ เสียงดังขึ้น ผัสสะ เราก็รู้สึกบางอย่างกับมัน อาจจะรำคาญ อยากรู้หรือเฉยๆ เวทนา แล้วก็อาจจะเกิดความอยากหยิบขึ้นมาดู อยากตอบ อยากปิดเสียง ตัณหา ถ้าเราไม่รู้ทัน แค่เสียงเตือนสั้นๆ ก็อาจจะพาใจเราวุ่นวายไปได้ยาวเลย
อ่า เห็นภาพเลยครับ แสดงว่าถ้าเรารู้ทันตั้งแต่ตอนที่ผัสสะมันเกิดขึ้น เหมือนรู้ทันตั้งแต่เสียงปิ๊งดังขึ้นมา เราก็มีโอกาสที่จะไม่ปล่อยให้ใจมันไหลตามน้ำไปสู่ความรู้สึก เวทนา ความอยาก ตัณหา และความยึดติดอุปาทานที่จะทำให้เราทุกข์ได้ง่าย ๆ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญ การที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไปที่ผัสสะก็เหมือนกับทรงบอกใบ้ว่า นี่คือจุดสังเกตแรกเริ่มที่เราจะฝึกสติให้รู้ทันได้ ถ้าเราทันผัสสะเราก็ตัดโอกาสที่ทุกข์จะงอกเงยต่อไปได้มาก หรือแม้แต่ถ้าไม่ทันผัสสะแต่มาทันที่เวทนาคือความรู้สึก ก็ยังพอจะยับยั้งไม่ให้เกิดตัณหาได้ การเข้าใจเรื่องผัสสะจึงไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติเพื่อจัดการกับความทุกข์โดยตรงเลยค่ะ
ฟังดูแล้วรู้สึกว่าคำสอนนี้มันจับต้องได้และนำไปใช้ได้จริงมากเลยนะครับ จากเดิมที่อาจจะรู้สึกว่าทุกข์เป็นเรื่องใหญ่โต แก้ไขยากหรือต้องไปแก้ที่อดีตชาติ พอมาเข้าใจว่ามันเริ่มที่การกระทบในปัจจุบัน มันเหมือนเราเห็นช่องทางที่จะจัดการกับมันได้มากขึ้นนะฮะ
จริง ๆ แล้วมันเกี่ยวข้องกับทุกขณะในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราหงุดหงิด ไม่พอใจ กังวล เศร้า หรือทุกข์ใจเรื่องอะไรก็ตาม ลองย้อนกลับมาสังเกตดูเถอะค่ะ มันต้องมีผัสสะบางอย่างเกิดขึ้นก่อนเสมอ อาจจะเป็นคำพูดที่ได้ยิน ภาพที่เห็น กลิ่นที่ได้ รสที่ลิ้ม สัมผัสทางกาย หรือความคิดที่ผุดขึ้นในใจของเราเองนี่แหละ
การตระหนักว่าผัสสะคือจุดสตาร์ทเสมอ อาจจะช่วยให้เราไม่พุ่งไปที่การโทษคนอื่นทำไมเขาทำแบบนี้ หรือโทษตัวเอง ฉันมันแย่จริง ๆ หรือโทษโชคชะตา ซวยอะไรขนาดนี้ แต่หันมามองที่กระบวนการภายในแทน
หันว่า อ๋อ ตอนนี้มีเสียงกระทบหู ผัสสะ แล้วใจเกิดความรู้สึกขุ่นมัว เวทนาขึ้นมานะ หรือ อ๋อ ตอนนี้คิดเรื่องนี้ ผัสสะทางใจ แล้วรู้สึกกังวล เวทนาขึ้นมา การเห็นกระบวนการแบบนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการมีสติ และการใช้ปัญญาเข้ามาจัดการกับทุกข์
การฝึกสติให้รู้ทันผัสสะและสิ่งที่ตามมา จึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์และความทุกข์ไปโดยไม่รู้ตัว
แน่นอนค่ะ เพราะเมื่อรู้ทันที่ต้นทาง เราก็มีทางเลือกที่จะไม่ปล่อยให้มันไหลไปตามกระแสกิเลสได้ง่าย มันคือการเพิ่มช่องว่าง ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองทำให้เรามีอิสระมากขึ้นในการเลือกที่จะไม่ทุกข์ค่ะ
สุดยอดเลยครับ จากคำถามที่ดูเหมือนจะหาข้อสรุปยากของท่านพระอุปวาณะ กลายมาเป็นคำสอนที่ทรงพลัง และชี้ทางปฏิบัติให้เราได้อย่างชัดเจนมากๆ โดยสรุปนะครับ จากการคุยกันเรื่องอุปวาณสูตรวันนี้ เราได้เห็นคำตอบที่ลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า ที่ไม่ได้ทรงตัดสินว่าความเชื่อเรื่องต้นเหตุทุกข์แบบไหนถูกหรือผิด แต่ทรงชี้ไปที่ความจริงสากลว่า ทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นโดยอาศัยเหตุปัจจัย และปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในทุกกรณีก็คือผัสสะหรือการกระทบและการรับรู้ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจของเรานี่เองครับ
การเข้าใจหลักการเนี้ย มันเปลี่ยนมุมมองเราจากการพยายามหาคนผิด หรือต้นตอภายนอก มาสู่การทำความเข้าใจกลไกภายในจิตใจเราเอง ว่าความทุกข์มันก่อตัวและทำงานอย่างไร ซึ่งการเข้าใจกลไกนี้ล่ะค่ะ ที่มอบอำนาจกลับมาให้เรา ให้เราสามารถใช้สติและปัญญาในการรู้เท่าทัน และจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะได้
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ ในเมื่อผัสสะหรือการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นประตูบานแรกที่จำเป็นต้องเปิดก่อนทุกข์จึงจะเข้ามาได้ ถ้าอย่างนั้นแล้ว การที่เราจะฝึกฝนพัฒนาทักษะในการรับมือ จัดการหรือเพียงแค่รู้เท่าทันผัสสะที่ถาโถมเข้ามาหาเราแทบจะตลอดเวลานี้ มันจะส่งผลต่อความสามารถของเราในการลดละ หรือกระทั่งหลุดพ้นจากความทุกข์ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ